ไป ผมยิงมันจะลอยเนี่ยน้ำมันผมเบิดแล้ว โอ้ย <laughs> ยิงไว้เลยแล้วมาให้ ไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลอยหนึ่ง เดี๋ยว267นะครับผมยืมล้อ267น้ำมันผมเบิดครับ แต่ผมจำเจ้าไว้267ได้ลอยหนึ่งนะ ครับขอบคุณครับผม ไป ผมยิงมันจะลอยเนี่ยน้ำมันผมเบิดแล้ว โอ้ย <laughs> ยิงไว้เลยแล้วมาให้ ไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลอยหนึ่ง เดี๋ยว267นะครับผมยืมล้อ267น้ำมันผมเบิดครับ แต่ผมจำเจ้าไว้267ได้ลอยหนึ่งนะ ครับขอบคุณครับผม
อ๋อพอดีวันนั้นออกกวดขันวินัยจราจรอยู่ครับ พี่เขา ขับรถมาจากทางไปพัสกล ไปติดไฟแดงอยู่ก็เลยรถกระจกลงก็เลยเรียกไปหาครับ เรียกไปหาแกก็เลยชี้ให้ดูที่เกจน้ำมัน ก็เลยบอกว่า ยืมตังค์สัก100หน่อยเติมน้ำมันแกเลยชี้ให้ดูเหรอครับ
แล้วคนที่เขาขอยืมตังค์เรานี่เขารู้จักเราไหมครับ
อ๋อไม่รู้จักครับ ไม่เคยเห็นกันครับ
ทำไมเราถึงให้ประชาชนยืมครับ
ก็บางครั้งคือมันไม่มีติดตัวมันก็ไม่มีอะครับหรือบางทีมันลืม ครับ
เขาคิดว่าเขาจะคืนเราไหม
ก็ไม่ได้คิดแหละครับเราให้ความบริสุทธิ์ใจ ถ้าพี่เขามีเมื่อไหร่เขาจะคืนก็ อยู่ที่พี่เขาแหละครับก็แล้วแต่พี่เขาครับ
ถือว่ามีการมีจิตอาสาซึ่งมันก็ตรงกับที่ผู้บังคับบัญชาเราต้องการนะครับเคสแบบนี้ พวกเราเนี่ยดูเป็นตัวอย่างดูเป็นตัวอย่างแต่ละคนเนี่ยผมพยายามจะบอกทีมงานอยู่ตลอดแหละอันไหนที่มันทำดีได้ก็ทำเพราะว่านายเขาดูตลอดช่วงนี้ นะครับไม่ว่าไม่ทั้งนายด้วยทั้งประชาชนด้วย ผมว่าเคสวิรุธเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างให้หลายๆคนดูแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะครับวันนี้ที่มามอบให้ก็เป็นขวัญกำลังใจในฐานะเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีเราก็ต้องยกย่องเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ตระหนักนะครับจะได้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับก็ ฝากชมเชยแทนผู้บังคับบัญชามานะครับ ทั้งผู้บังคับการทั้งรองผู้บังคับการทั้ง รองผู้บัญชาการภาค 4ที่คุมงานจราจรก็โทรมาหาผมหมด